ไม่ก็โปรโมทตีดาวพัง
โอ้โหเฮ้ยโอ้ยลืมไปลืมดูว่ามันอยู่ในพุ่มไม้ เอาดิดึงเอาดิเอาดิเพื่อน
กำลังไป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 ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวได้ละ
ไม่ได้ว่ะ
เออ
ไอ้เชี่ยมานี่ กูไล่แล้วไง
เอ้ยเอ้ยมึงจะแลกชีวิตเลยเหรอ
เอาเลย
เออ
เฮ้ย มาแน่ได้
เออโปรโมทตามตัวนั้นไปเดินตามไปวิ่งไป
เดี๋ยวเราไปไล่ ROV ก่อน
ฝีมือตก ฝีมือตกโคตรเยอะ คือรู้เลยอ่ะ
ตอนนี้แบบ
เออนั่นแหละมัน
ยังแบบแค่เศษเสี้ยวของแบบฝีมือที่แท้จริงใช่ไหม
เอา น้อยกว่าเศษเสี้ยวอีกอ่ะ
น้อยกว่าเศษเสี้ยวอีกเหรอโอ้โห
เออ
เฮีย ถ้าแบบฝีมือกลับมาได้แบบ น่าจะอาจจะมีคนมาดูแดนพาไปแดนไปแข่งโปรลีกเลย
เพื่อนเคยพาจะพาไปแข่ง แต่ว่าแดนไม่แข่ง ไอ้นี่จริงจังไม่จริงจังทำทีมแข่งอ่ะ
เอาอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรโลวะโอเมนโลม
แต่ก็ไม่รู้นะว่าเก่งไหมบีโลอ่ะ
เอาเรื่อง
ไม่ได้โม้นะนั่นแดนเนี่ยแบบ เขาสั่งทางจังยังไม่ไหวกับแดนอ่ะ ไอ้เหี้ยกูโดนลาดเออกูโดนลาดนก
อ้าวป่าเราตายไม่คุ้มเท่าไหร่
ระวังมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นมึงว่าระวังไอ้เคนอ่ะ
มันสี่ยังอะ
มันสี่แล้วสี่แล้วสี่แล้ว
โอเค โอเคโอ้แย่แล้วไง
เป็นไรเพื่อนได้เล่นได้
ไว้เลยได้เราได้
เออเนี่ยวิ่งอยู่วิ่งอยู่
ไป อิสุผู้ไม้อิสุผู้ไม้
อ้าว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 อ้อยอ้อยอ้อยตายนะบอกให้เดนว่าการันตีตายผมหมดจับจอได้เลย จับดูจับดูจับจอเลยจับจอเลย
<laughs> เอาดิ
เฮ้ยผิดอันติไม่อันติลืม
ไปละกูไปช่วยแครี่ละ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยเอาว่ะเอาเรื่อง
บอกแล้วบอกแล้วนี่ไงอย่า
ของจริง
ไอ้เมื่อกี้ ทำถูกแล้วแต่ลืมอันติเมื่อกี้เออแบบเออ5
เฮ้ย
วิอะผมหมด เป็นไรกับกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยดีดีดีสวย กูดึงให้สวยสวยอีกตัวอีกตัวอีกตัวเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรข้างหลัง
มา
อือ
มา
สวย
นี่ผมโกงแล้ว
มาดิกูไหลนะ มา สวย เออโอเคกูขอโทษ โอเค <laughs> พี่แดนมันไล่ Enzo ตัวนี้มันชอบเคียนชอบซาดิสกลางแตกก็นะ เฮ้ยสวย เฮ้ยลัดเอาเรื่องว่ะ
เออได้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 
แดนปิดเลยปิดเลยปิดเลย สวยสวยสวยลองเคนไว้ เคนมันจะลุงแครี่
ไม่เอาละ
นั่นไงกูว่าละ
ปล่อยให้มันล้วงไปปล่อยให้มันล้วงไป
เอลสูดันล่างมันก็น่าจะขึ้น เอลสูกำลังไปรับเพื่อน
ให้มันรับให้มันรับ นี่ดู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  โอ้โหตัวแม่ง
เอาเลี้ยง
meta ไอ้เหี้ยมึงดูกูเป็นตัวเล่นตัว meta เนี่ย เป็นไง
หยอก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 
บ้าไปแล้วตอนนี้บ้าไปแล้ว ไม่เล่นแล้วตัวปัญญาอ่อน2ตัวบาท
ถอยดีกว่าเฮ้ย
โดน
เดี๋ยวมึงก็โดนหรอกไอ้ชิบ
ผมว่าเดินไปช่วยไม่ได้นะคุณไม่มีอันตีนะจะบอกไว้ก่อน
โบร ตาเอ๋นั่นไง ปุ๊บ
อุ้ยน่ากลัวจัง โอ้น่ากลัวจังเลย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 มาเฮ้ยทำอะไรอะทำอะไรอะน่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลย2-1ก็ยังไม่ไหวอะ อยากเล่นเหรอ อยากเล่นเหรออยากเล่นเหรออยากเล่นเหรอน้องเป็นมาไปไหนไปไหน
เฮ้ยถอยถอยถอย โอเคโอ้ชิบหายแล้วกูดึงให้แครี่ด่ากูแล้ว
ไปเลยผมหมดโยน
ขอโทษ
ชิบหายแล้วผมหมด
ขอโทษ
โยน
ขอโทษขอโทษไอ้แครี่ด่ากูละเมื่อกี้แบบกูดึงผิดเลย ไม่เป็นไรเอ้ยเอาว่ะมารยาทดี
เหมือนที่แดนสอนไว้ไงว่าอย่าไว้ใจมนุษย์อ่ะ
มันกากากังกูปะ
ใช่มันกันกับกู แดนออกดาบแดงเลยแล้วกันมาดาบแดง
โอ้ เหี้ยอะไรไง หิวเพื่อน
เคนอยู่แถวนั้นไหมพ่อมดเมื่อกี้
มันน่าจะขึ้นแบบบนละ อ๋อ
ให้มันมาได้ในป้อมมันเนี่ย
ชิดึงผิด เฮ้ย
มาดิมาดิไอเคนอ่ะ
เฮ้ย
รู้นะอยู่แถวนี้แล้ว
โอ้โอ้ชิดถอยถอยถอยเพื่อนสามตัวมึงสู้ไงเนี่ย โอ้โอ้ชิถอยเลย
อ้าว ผมว่าไม่มีใครมากันเลยเดนตีฟรีเลยแบบนี้
เอาเลยเดินตีตีตีแต่เคนกำลังขึ้นนะเว้ย
สองป้อม อ๋อเหรอนั่นเดนเข้าใจผิดอ่ะดิ
แอะอุ้ยเหี้ยรอดตัวไปนะ
ไม่มีอันตีด้วย
เฮ้ยเฮ้ยมันชาร์จมันชาร์จ
แล้วชิบหายแล้วเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายอะไรล่ะ
นี่ นี่
น้อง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 นี่พี่ตัวไอ้
หนมหนมนะหนมนะ
ตัวเบต้าเลยนะน้องอย่าทำอย่างนี้กับพี่ดิ
ทำไหนวะ
เอ้ยตัวเบต้าสนุกจริงๆเลยเว้ย
ทำไหนวะ เชี่ยมัน
ไม่มีใครไหวด้วยซ้ำเมื่อกี้มันล็อกลุมกัน 3 ตัวผมมด
เชี่ยเชี่ยมึงเร็วยังวะ
โอ้ผมว่ามันเป็นเคเลยมันเป็นแบทแมนแล้วนะผมมดอัศวินรัตติกาล
เร็วจัด แดนระวัง มานี่
<laughs> ไอ้โจ๊กเกอร์ เฮ้ยแบทแมนหรือโจ๊กเกอร์กันเนี่ยตอนนี้น่ะ
<laughs> หิวเลย
โอ้ ถ้าแดนพิมพ์ว่าแบทแมนหรือโจ๊กเกอร์มันจะว่าแดนว่า
สวย เฮ้ยตัว แดนหยิบฉี่มาแล้วใช่ไหม
เออตัวปัญญาอ่อนตัวขี้โกง
สวย มาแล้วครับมาแล้วครับเพื่อน
การ
มาช้าแต่ชัดเจนดีกว่าไม่มา
นี่มึงไอ้มวย
เฮ้ยชิบหายล่างล่างล่าง เอาดิเกณฑ์มาดิ
ไปดิไปดิ ที่มันไวจัดเลยปะมด
ไวอยู่แล้ว อย่าให้มันหายตัวก็พอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เนี่ยอยู่ในระยะมันอยู่เอ้ยมันสวนแดนอ่ะมันสวนแดนแน่เดินหนีแล้วกัน
กูจับละ
แล้วกูได้คิว โอ้ได้กลับบ้านกันนะ
โอ้ไม่มีใครมาช่วยกูเลยฮัลโหลฮัลโหล baby
บอกว่ากลับบ้านน้องบ่าว
ได้
น้องบ่าวฟังรู้ความไหมเนี่ยน้อง
เอาดิขาป้อมแดนขาป้อม
เอ้ยกำลังซื้อของอยู่ไม่เห็นเมื่อกี้โทษเลย
มานี่
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โห ชิบหาย
อ้าวมาดิโอเคแดน
ไม่
เราว่าเราแย่แล้วอะ
ผมหนีไปผมหนีไปหนีไป
ไม่แดนเราจะไม่ทิ้งแดนเปิดไอ้ที่กูออกเป็นโล่ละ
หนีไป มันจะไม่ทิ้งก็ตายคู่ดิ
double kill ไหวปะ นั่นไงไม่มีใครแบบตีโอ้โหโอมินมันลอยหน้าลอยตาเลย
ไม่เจ็บหมดตอนนี้พวกเราโชว์โปรโมท
มาดิ
นี่ไงเฮ้ย
เฮียกูชอบเฮียเออ
โปรโมทจะช่วยมันเนี่ยมันเนี่ย
มือเรา
โอ้เมื่อกี้วางแผนในหัวอู้สตัน3เรียบร้อยโปรโมทดึงมันออกไปตีป้อมเลยตีป้อมเลยเดินไล่อ้อยหน่อย ตีป้อมเลยตีป้อมเลย
ตีป้อมเลยเย่โอ้ย
ไอ้เหี้ยป้อมเราโดนตีเนี่ยไอ้เหี้ย
ฮิว สวย นี่
ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วไงคีย์มอดอดตี
ไอ้เหี้ยกลายเป็นป้อมเสียไอ้เหี้ยนั่งไล่อ้อยอยู่โอ้ยเหี้ยโง่จัง แล้วไม่เราคุ้ม
มานี่
โดน
อย่าให้มันล็อกเราในป้อมก็พอโอเคเดินช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยแล้วไม่ช่วยแล้วไปแล้วเจอกัน ชิบหายแล้วโดนไล่เอามัน
เวนเอ้ยลืมดูเพิ่มเอ้ยแดนสวน
ตามแล้ว ตามมันแล้ว
มันไม่มีตีเว้ยมันไม่มีตีเอ้า
ตามมัน ไปเยี่ยวดีกว่าได้เจ็บเยี่ยวไงไม่ตายหรอกก็เลยตายเพื่อไปเยี่ยว
เอาว่ะ ยอมตายเพื่อไปเยี่ยว
เราไม่เคยอยู่กัน5 คนเลยนะมีแต่เดนเล่น
ใช่ ตอนนี้มันรวมแล้วไงมันรวม5แล้วไงแดนไปบวกมาดิ
เล่นเนี่ย ใช่
ปิดเลยปิดเลย
อะ
ไปปิดมันเลย
ไม่ มันเร็วเร็วมากเลยนะมึงมด
โอเคแดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมัน
ดีสวยนี่ดิสวย
เฮ้ยสวยมด สวยสวย
โอเคแดนถอย
ผมมด ถอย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 ได้ปะ
โอเคถอย
เดนช่วยไม่ได้ละ
ถอยแล้วโอเค
skill หมด skill หมด
ได้เลยสวย
โอ้นี่แหละนะเราเปิดกัน2 คนเนี่ยไม่มีเพื่อนไม่มีพวกเราเนี่ยเพื่อน
เออจริง แต่เราได้ถึง3เลยนะเว้ย
ใช่เราเปิดสวยจัดเลย
ขนาดนี้แบบแดนเป็นแค่แบบตัวทำ damage อะส่วนเราแบบนี่ไงของแท้งอะ เอา
เฮ้ยมันมาอีกที
แดนใช่เหรอมีเพื่อนเหรอ ถอยด้วย
มันมี
ถอย
เอลสูมีเอลสูล่องหนอยู่
เอลสูอยู่ล่างเอลสูอยู่ล่างเว้ย
คือมันคิดว่าแดนมอง มันคิดว่าแดนมองไม่เห็นเว้ยแต่แดนแบบเห็นตัวจับๆเลย
เอลสูมันอยู่ล่างแดน
เอาละกูร้อนนะเอาแล้วเมื่อกี้
เออ
นึกว่า
เอลสูมันเล็งอยู่ล่างเงี้ย รั่วแล้วมึง
แล้วกูเห็นอะไรว่ากูร้อน
เฮ้ย ถอย
โอเคได้เป็นริวจิตสัมผัสเว้ย
ถอยด้วยวะ โอ้ยเจ็บ
แย่แล้วเพื่อนเราเล่นไม่พอเราไม่ควรเล่น
เฮ้ย วอล์ก
เคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปก่อน
สวยโอ้ชิดฉายแล้วไง สวย เฮ้ยชุบ เฮ้ยโอ้โหเฮียกด skill อะไรไม่ได้เลย การป่าไว้อย่าให้ป่าตาย
ไปไปไปที่เหลือเดินจัดการเอง
ลัดถอยเลยเพื่อนลัดโดนเอลสูตีไป5,000
โอ้
มันแดนมาเอา
เออ
mage กับเราได้ไหมมาเอา mage มันกับเราได้ไหม
เออต้องเคลียร์ creep ก่อนอ่ะ เดี๋ยวจะเอาดาบแดงอ่ะไอ้เกาะได้ละได้ละไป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 
คี ไม่ตี dark หรอ
ไม่ตีเหรอโอเค
เฮ้ยเอลสูเอลสู เวยเลย
ถอยมาเลยถอยมาเลยถอยมาเลย เดี๋ยวเดน
โอ้โหแม่งวิ่งอย่างเร็ว
โฟกัสเอาอยู่แล้วกัน เคลียร์ creep ไว้เคลียร์
เฮ้ยอะไรมันติดอะไรวะเนี่ยวอร์ดอะไรวะ
creep ให้มันดันสูงอ่ะ
เฮ้ยวอร์ดมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่ของลินดิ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 
ไม่ฝั่งเราเนี่ยยังไม่เห็นเลย อ๋อนี่ไงนี่ไง
ก็ลินดิ
เอ้า
อุ้ยแลดได้สวยจัด
ถอยด้วย
แดนเคลียร์ creep ก่อนนะ
ถอยเลยเออเคลียร์เลยเคลียร์ตอนนี้ไม่บวกไม่บวกรัดเราอยู่แล้ว
น่าจะได้ dark แล้ว แดนต้องเคลียร์สอง wave อะเพื่อให้มันดันทีนี้เราเอา dark เลยเพราะแดนเคลียร์นี้เสร็จ ไม่ก็วงตี dark มันพัง
โอ้โหเฮ้ยโอ้ยลืมไปลืมดูว่ามันอยู่ในพุ่มไม้ เอาดิดึงเอาดิเอาดิเพื่อน
กำลังไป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 ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวได้ละเดี๋ยวได้ละ
ไม่ได้วะ
เออ
ไอ้เชี่ยมานี่ กูไล่แล้วไง
เอ้ยเอ้ยมึงจะแลกชีวิตเลยเหรอ
อะไร
เออ
เฮ้ย มาแน่ได้
เออโฟมดตามตัวนั้นไปเดินตามไปวิ่งไป
เดี๋ยวเร็วเลยเดี๋ยวเราไปไล่ RV ก่อน จบกลาง
ไม่ไม่ไม่ตีป้อมเลยตีป้อมเลยเดินไล่เอาตีป้อมเลย
เดี๋ยวเอาตีป้อมเลยเอาตีป้อมเลยโอเค
เดินไล่มันเดินไล่มันเดินไล่มัน
ได้
ตีตีเลยตีเลยตีเลยเดินไล่มันเลย
จบเว้ยโอ้ยเฮ้ย ไม่ใช่บทปุ๊บ
เออแค่นั้นแหละ easy easy
เฮ้ย โอ้ อือ สวย
เราจบละ